สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนนะคะ จะมาทำมะนาวดองไว้กินกันนะคะ หน้านี้เป็นหน้าฝนมะนาวเยอะมากแล้วก็ราคาถูกๆด้วยนะคะ แม่มะลิซ้อนก็เลยจะทำมะนาวดองไว้กินนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ ต้องนำมะนาวที่เราได้มาเนี่ยไปตากแดดสักหนึ่งวัน เพื่อทำให้มะนาวเป็นสีเหลืองสวยเวลาทำมะนาวดองนะคะ แล้วก็ทำให้รสชาติความขมของมะนาวลดลง ไปตากแดดให้น้ำมันหอมระเหยในมะนาวเนี่ยระเหยไปกับแดดนะคะ ตากแดดหนึ่งวันแล้วเราค่อยมาทำมะนาวดองกัน นี่เป็นมะนาวที่แม่มะลิซ้อนนำไปตากแดดแล้วนะคะ ผิวของมะนาวจะแห้งลงนิดนึง ถ้าสังเกตจากภาพก็จะไม่เห็นชัดนะคะ ต้องได้สัมผัสดู เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะนำมะนาวที่ตากแดดนี้ไปล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็มาคลึงกับเกลือ เดี๋ยวไปล้างมะนาวกันนะคะ การที่เราจะทำมะนาวดองนี้ทุกขั้นตอนจะต้องสะอาด เพราะว่ามะนาวเราจะต้องดองมากกว่าหกเดือนแล้วเก็บไว้เป็นปี ล้างให้สะอาด เพราะว่าเป็นการล้างฝุ่นละอองออก แล้วก็ล้างเชื้อโรคออก เพราะว่าเราไปตากแดด แล้วมะนาวก็ผ่านอะไรมามากมาย ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเทลงซิงค์น้ำเลย แล้วก็ล้างน้ำไหลผ่านออกให้สะอาด แล้วก็จะไปคลึงกับเกลือค่ะ แม่มะลิซ้อนล้างมะนาวเสร็จแล้ว ก็จะโรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็จะคลึงนะคะ เกลือนี้ถ้าใช้เกลือเม็ดใหญ่ เกลือสมุทรที่ซื้อมาจากจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ก็จะดี แต่นี่ไม่มีก็ใช้เกลือถุงเกลือละเอียดก็ได้ คลึงไปให้น้ำมันหอมระเหยออก ณ ขณะนี้ที่แม่มะลิซ้อนคลึงนะคะ หอมกลิ่นมะนาวตลบอบอวนทั้งห้องครัวเลยค่ะ แม่มะลิซ้อนจะคลึงประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที หลังจากคลึงแล้วก็จะหมักมะนาวกับเกลือไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อให้เนื้อเกลือเนี่ยแทรกซึมไป ใน ผิวของมะนาวและลูกมะนาว สาเหตุที่เราคลึงเพราะว่า ต้องการให้ น้ำมันหอมระเหยออกจากผิวของมะนาวแล้วลดความขมเวลาเราทำมะนาวดอง หลังจากคลึงนะคะ แม่มะลิซ้อนก็จะหมักมะนาวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ช่วงที่ เราหมักมะนาวไว้เราก็มา ต้มน้ำเกลือนะคะ ต้มน้ำเกลือ แม่มะลิซ้อนก็จะใช้เกลือบดละเอียดนี่แหละค่ะ เนื่องจากไม่มีดอกเกลือและไม่มีเกลือเม็ดใหญ่ๆนะคะ ใช้เกลือถุงก็ได้เช่นกัน เพราะว่าความเค็มมันก็จะเหมือนเหมือนกัน แม่มะลิซ้อนจะใส่ เกลือประมาณสาม กระบวย ทัพพีตักแกงนี่แหละค่ะ ใส่ประมาณสามกระบวย แล้วก็ จะใส่น้ำ ประมาณ ยี่สิบ กระบวย แล้วก็นำไปต้ม นำไปต้ม พักไว้ให้เย็น ก็ใช้น้ำดื่มของเรานี่แหละค่ะ ที่เราดื่มทุกวันเนี้ยมาใส่ แม่มะลิซ้อนจะตวงให้ครบ ยี่สิบ กระบวยนี้นะคะ แล้วก็จะนำไป ต้ม ผ่านความร้อน ฆ่าเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนใส่ให้ครบ ยี่สิบ กระบวยนี้ก็จะนำไปต้มนะคะ นำไปต้มที่เตาแก๊ส แล้วก็ค่อยๆคน ให้ เกลือละลาย พอเกลือละลายเสร็จ เราก็พักเกลือไว้ให้เย็น เพื่อนำไปใช้มะนาวดองต่อไป เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะต้มจนเกลือละลายแล้วก็จะพัก น้ำเกลือไว้ให้เย็น นะคะ ก็ต้ม แล้วก็คนให้เกลือละลาย เราต้มน้ำเกลือ พักไว้ให้เย็นแล้ว ต่อมาเราก็จะมาล้างมะนาวที่เราได้หมักเกลือไว้คลึงและหมักเกลือไว้ ก็มาล้างมะนาวผึ่ง ผึ่งให้สะเด็ดน้ำ สังเกต น้ำที่ล้างมะนาวไหมคะ ออกเป็นสีเขียวๆเหลืองๆ เป็นน้ำมันหอมระเหยของมะนาวที่ออกมา เราคลึงแล้วเราก็ต้องกลับไปล้างอีกนะคะ ล้างให้สะอาด ทำทุกขั้นตอนให้สะอาด มะนาวของเราจะได้ไม่เน่าไม่แตก เดี๋ยวผึ่งไว้สักประมาณ สิบห้าถึง สามสิบ นาที ผึ่งแดดก็ได้หรือว่าจะผึ่งพัดลมก็ได้ ถ้าทำกลางคืนก็ผึ่งพัดลม นะคะ ผึ่งให้แห้ง หลังจากที่เราล้างมะนาวที่คลึงเสร็จแล้ว แล้วไปผึ่งแล้ว เราก็นำมานึ่ง มาใส่ซึ้งนึ่ง นำมะนาวที่คลึงเสร็จแล้วมาใส่ซึ้งนึ่ง การนึ่งนี้นะคะ ให้นึ่งในน้ำเดือดจัด ประมาณ ห้า นาที อย่าให้เกิน ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะแตก ปิดฝานึ่งค่ะ จับเวลาครบ ห้า นาทีแล้ว นี่เห็นไหมคะ มะนาวจะเหลืองสวยมาก เนื่องจากเราผ่านการตากแดด ผ่านการคลึง ในเกลือ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมานึ่ง มะนาวจะเป็นสีเหลืองทองเลยค่ะ สังเกตดูไม่มีแตกสักลูกนะคะ ถ้ามะนาวที่เรานึ่งแตกเราก็ต้องกันออก จะไม่นำไปดองนะคะ เอาไปทิ้งเลย นี่ไม่แตก เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะ นำมะนาวที่นึ่ง ไปใส่ ขวดโหล ก่อนนะคะ นี่เป็นมะนาวที่ผ่านการนึ่งในน้ำเดือด ห้า นาทีแล้ว เราก็จะนำมะนาวเนี่ย มาใส่ ขวดโหลไว้ จัดเรียงใส่ไปเลยค่ะ เป็นขวด แม่มะลิซ้อนไม่ได้ซื้อขวดใหม่นะคะ จะใช้ขวดกาแฟแล้วก็ขวดโอวัลตินแทน ล้างให้สะอาดแล้วคว่ำให้แห้งขวดนะคะ แล้วก็นำมาใส่มะนาวที่นึ่ง เพื่อเตรียมใส่น้ำเกลือค่ะ ใส่ครั้งแรกนี้อาจจะใส่ยากหน่อย เพราะว่า มะนาวที่นึ่งยังไม่ ยังไม่อ่อนตัวเท่าไหร่ เพราะว่ายังไม่โดนน้ำเกลือ ถ้าโดนน้ำเกลือนี้จะอ่อนตัว เราก็เรียงลงไปเลย แม่มะลิซ้อนจะใส่เรียง ใส่มะนาวเรียงในโถแก้วประมาณสองขวด มะนาวดองสิบเก้าลูก ก็จะเต็มสองขวดพอดี จะเหลือเศษอยู่บ้าง จะเหลือเศษประมาณสองลูก น่าจะสองลูกใส่ไม่ได้ ก็ใส่แค่นี้ก่อน อีกสองลูกก็ใส่ขวดโอวัลตินเล็ก เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย เรามองหาวัสดุในบ้าน วัสดุอุปกรณ์ในบ้าน ไม่จำเป็นอย่าไปซื้อนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในบ้านก็ล้นบ้านอยู่แล้ว เราก็นำกลับมาใช้ประโยชน์ เขาเรียกว่านำมา reuse นำกลับมาใช้อีกครั้ง จะใส่ค่อนข้างยาก เพราะว่าจะแข็งแล้วก็เรียงลำดับไม่ค่อยได้ เรียงมะนาวลงในโถไม่ค่อยได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าโถโอวัลตินขวดโอวัลตินเนี่ยจะค่อนข้างแคบ ถ้าขยายกว้างอีกนิดนึงเนี่ย ก็จะใส่ได้เต็มสามลูก หลังจากที่เรานำมะนาวใส่ขวดโหลแล้ว เรามาใส่น้ำเกลือให้ท่วมนะคะ ใส่น้ำเกลือที่เราต้มไว้ให้ท่วมลูกมะนาว ค่อยๆใส่ลงไป อาจจะเราใส่ในแรกอาจจะลอยน้ำบ้าง เดี๋ยวพอเราแช่น้ำเกลือสักคืน มะนาวดองก็จะนุ่ม เราค่อยมากดตัวมะนาวดองลง กดลูกมะนาวดองลง ให้อยู่ใต้น้ำ ใส่ครั้งแรกอาจจะลอยนะคะ ลอยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยใช้ช้อนกดลง ด้วยว่า เราใช้ขวดโอวัลตินแก้ว ค่อนข้างจะคับ ค่อนข้างจะแน่นกัน พอแน่นกันนี้ แรกๆก็จะยังไม่กล้ากด เพราะว่าเดี๋ยวมะนาวจะแตก เดี๋ยวให้มะนาวนุ่มแล้ว ผ่านไปหนึ่งคืนก็จะมากดลง ใส่น้ำเกลือให้ท่วมมะนาวดอง แล้วก็ปิดฝานะคะ น้ำเกลือได้ท่วมมะนาวดองแล้ว แล้วเราก็ปิดฝาให้สนิท ก็นำไปตั้งไว้ ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนก็จะนำมาประกอบอาหารได้แล้ว แต่ถ้าจะให้อร่อยหอมมีรสชาติที่กลมกล่อม ต้องดองผ่านไปหกเดือน ถ้าเราดองผ่านไปหนึ่งเดือนเนี่ย เราอาจจะเวลาเราทำเนี่ยอาจจะมีความขมบ้างนิดหน่อย แต่ก็พอกินได้ พอหลังจากที่ผ่านไปหกเดือนแล้วรสชาติจะสุดยอดมากเลยค่ะ ใส่อะไรก็อร่อย มะนาวดองนี้ใช้ประกอบอาหารอะไรได้บ้าง ใช้ไปตุ๋นเป็ดมะนาวดอง ตุ๋นไก่มะนาวดองใส่ฟักแฟง หรือว่าตุ๋นกระดูกหมู ตุ๋นขาหมูใส่มะนาวดอง ใส่ผักอื่นๆได้ จะรสชาติหอม หอมน้ำมันหอมระเหยของมะนาวดองจะหอมแล้วก็อร่อยมาก มะนาวดองที่แม่มะลิซ้อนทำนี้ เก็บไว้กินได้เป็นปีนะคะ ขอรับรองว่าได้เป็นปี ไม่มีเสียยิ่งนานยิ่งหอม ยิ่งอร่อย ลองทำดูนะคะ เอาไว้ใส่กับข้าว ทราบวิธีการทำมะนาวดองจากแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์แล้วนะคะ ช่วงที่มะนาวล้นตลาด ผลผลิตมะนาวออกเยอะคือช่วงฤดูฝน หามาทำกันนะคะ แล้วก็ทำครั้งหนึ่งเก็บได้เป็นปีสองปี แม่มะลิซ้อนเก็บได้สองสามปีเลยค่ะ ก็คือเวลาเราใส่ไก่ตุ๋นหมูตุ๋นหรือว่าเป็ดตุ๋นเนี่ย ถ้าไก่เป็ดหนึ่งตัวเนี่ยเราก็ใส่มะนาวดองแค่หนึ่งลูกเท่านั้น ก็จะรสชาติหอมกลมกล่อมแล้ว เราจะไม่ใส่มากกว่าหนึ่งลูกนะคะ เพราะว่าขนาดไก่หรือว่าเป็ดหนึ่งตัวใส่หนึ่งลูกนี้ก็กำลังดี ถ้าเราใส่มากกว่านี้รสชาติอาจจะแรงและขมได้นะคะ ค่ะ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ